ตอนนี้ก็คือแบบอาจจะ
ชอบตรงที่ทุกคนไม่มีอีโก้เลยเว้ยมันทำให้อยู่กันได้
อีโก้คือ
อีโก้ egoistic แปลว่าอารมณ์ที่อารมณ์ที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเหนือเหนือคนอื่นโดยที่ไม่มองคนรอบข้าง
เรียกมั่นใจ
แล้วก็มองคนรอบข้างว่า
ไปจนไม่ฟังคนอื่น
ตอนนี้ก็เหลือแต่อีโก้
อยากรู้อยากไม่ใช่เหรอแต่อยาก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 รู้อีโก้เป็นไงมองนี่อย่างนี้
ไม่ใช่อีโก้ จะบ้าเหรอ
นี่ไม่ใช่อีโก้
อะไรครับ
นึกว่า
อีสั่งเองเลย
ไม่ไม่ไม่พูดไม่พูด
นี่เมื่อไหร่มุกจะมา
คำสั่งในผู้สูงอายุอะ
ปวดตา
คืออยากอ่านแล้วไม่ใช่ มันรอมานานแล้วอยากอ่านมากแล้ว
เนี่ย
ถามถามถามหัวหน้านี่
มันคืออะไรอ่ะ
ต่อมุกนั่นแหละดีที่สุด
เฮ้ยน้องพี่ขอชิม
ไม่ได้ผักเหรอ
นี่อยู่ในนี่
ขอชิมคำหนึ่งว่ะเฮ้ยถ้าเดี๋ยวว่าช้อนพี่
แล้วรอมุกมาค่อยมาเปิดอ่านดีกว่า
เฮ้ยดูหน่อยดิมันคืออะไรอ่ะ
ไม่ได้นะ
กะหรี่ด้วย
ใครอยากอ่านแบบเลยเพราะมันมีพวกกินอยู่
ของมันมาของมันมา
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยพี่
อันก็ชอบนะ
ไข่ต้มแต่ไม่เอาไข่แดง
ก็งงเหมือนกันว่าอยู่ในบ้านระดับขึ้นเป็นยังไง
แต่เอ็มไม่ดำขึ้นนะก็ดำเท่านี้นะมันดำกว่านี้ไม่ได้
เอ็มแน่ใจได้ยังไง
มันดำกว่านี้ไม่ได้พี่
คือวันนี้ดูหน้าตัวเองทำไมหน้าตัวเองดำขึ้นวะ
ไม่พี่มันเท่าเดิม
โดนของวะ
อยู่ในบ้านอย่างนี้ใครเอาของมาหรือว่า
ยังอีกยังอีก
ไอ้ยา
ยังอีกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เป็นนักโดนมาหนึ่งดอก
นี่เคยโดนของครั้งนึงแบบ เบอร์ไปเลยเบอร์ไปเลยของแข็ง
โอ้ได้เลยหนูจะบอกได้เออ
เจ๋ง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 
ได้ไม่เสียดายตังค์เลยส่งไปเรียน
เรียนไหนวะเรียนเรียนการแสดงมุก
ในการแสดงมุก
โอ้ยแม็กเอะอะไรก็มุกก็มุก
อ้าว
แม็กมุกมุกแม็ก
ความรักเป็นสิ่งสวยงามครับผม
ขอโทษไม่ได้
เดี๋ยวบ้านแตกนะฮะ
พี่แม็กก็มี
กินผัก
โอ้
เดี๋ยวบ้านแตกนะ
กินเลยให้ไหนกินผัก
พูดถึงพูดถึงบ้านแตก
บอกเลยนะถ้า
ตัวเองยังไม่รอด
เนี่ยถ้ามีถ้ามีผู้หญิงมาเลือกสี่คนนะ
อ่า
เลือกคนหนึ่ง
เลือกทั้งสี่เลย
แต่คนแรก
พี่แม็ก
โอ้โห
ไม่มันเป็นมุกมันเป็นมุก
เป็นมุก
จริงจัง
เนี่ยคนพูดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะรักครอบครัวนะ
จริง
ไม่จริงไม่จริง
แต่ให้เอาจริงเอาไหม
เอา
เอา
เฮ้ยแม็กแล้วลูกแม็กเรียนโรงเรียนอะไรนะตอนนี้
เพราะตอนนี้ลูกยังเรียนโรงเรียนวัด
กี่คนนะกี่คน
ไม่แล้วแล้ว
ใช่อะไร